ถ้าบุญเก่าเริ่มร่อยหรอ อยู่ดีๆมีความสุขขึ้นมาเองไม่ได้ ให้หาบุญใหม่ทำแบบที่ทำแล้วเกิดโสมนัส ถ้าอยู่ดีๆมีความสุขได้เรื่อยๆโดยไม่มีใครทำอะไรให้ แปลว่าคุณเป็นคนมีบุญ บุญเป็นเหตุให้เกิดสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าจะทำบุญจริงให้ทำบ่อยๆทำด้วยความพอใจ เพราะการสั่งสมบุญจะช่วยให้เกิดสุข แต่ต้องส่องกันให้ชัดด้วยว่าถ้าบุญเก่าที่หล่อเลี้ยงกายใจให้เป็นสุขเริ่มออกอาการร่อยหรอ อยู่ดีๆมีความสุขขึ้นมาเองไม่ได้ก็ต้องหาบุญใหม่ทำ และต้องทำบ่อยๆทำแบบที่พอใจ ไม่ใช่ตื่นมาใส่บาตรหนเดียวในรอบปีแล้วอ้างว่าทำบุญแล้วไม่เห็นชีวิตจะดีขึ้นตรงไหน คุณจะรู้ว่าเกิดบุญจริงๆก็เมื่อจิตเป็นกุศลมากกว่าอกุศล อยู่ว่างๆแล้วหาเรื่องคิดดีๆให้เกิดสุขมากกว่าคิดร้ายให้เป็นทุกข์ แค่เปลี่ยนจากคบคนพาลเป็นมิตรหันมาคบบัณฑิตเป็นเพื่อน หัดคบคนที่ชวนให้มองดีมองต่าง เข้ากระทู้สว่างมากกว่ามืด แบ่งใจไปตามข่าวดีๆไม่เอาแต่หมกมุ่นกับข่าวดาราเตียงหัก ก็เรียกว่าเป็นการทำบุญใหม่ในปัจจุบัน ได้เสวยบุญด้วยการมีจิตใจปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นบ้างแล้ว หากสงสัยว่าทำบุญอย่างไรให้พอใจ ทำบุญแบบไหนถึงจะเกิดโสมนัส ทำบุญแบบไหนจึงเรียกว่าได้บุญ คือมีบุญพอจะเป็นสุขกันในชาตินี้เลย ก็ให้ถามตัวเองง่ายๆว่าเก่งอะไรถนัดทำอะไรให้ใครมีความสุขทำแล้วติดใจทำได้อีกบ่อยๆก็ให้เอาความเก่งนั่นแหละไปบริจาคเป็นทาน อย่าคิดว่าการทำทานคือการให้เงินท่าเดียว หรือแม้ไม่เก่งอะไรเลยทำอะไรให้ใครไม่เป็น ก็ยังมีสิทธิ์ทำบุญได้แล้วก็เป็นบุญขั้นสูงสุดด้วย คือเจริญสติรู้ความไม่เที่ยงของลมหายใจ รู้ความไม่เที่ยงของสุขทุกข์ รู้ความไม่เที่ยงของจิต แค่เห็นความไม่เที่ยงได้บ่อยพอ ก็เกิดสุขจากใจที่ปล่อยใจที่วางความไม่เที่ยงนั้นๆแล้ว